รู้ในใจไม่ต้องบอกกันคือรัก
นี่แกมีแฟนเป็นรุ่นพี่ปี 4เลยเหรอ
โอ้โห เห็นติมติมแบบนี้ ลายไม่ใช่เล่นไม่ธรรมดาเลยนะเราเนี่ย
นิดหน่อยอะพี่
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย พี่ถ้าเกิดแฟนผมมาพวกพี่ช่วยรักษาภาพผมนิดนึงนะโอเคนะพี่นะ
เขามาบ้านเราอ่ะเขาก็อยากรู้จักตัวตนของเราแกจะไปมัวรักษาภาพทำไมเล่า
ก็ผมไม่เคยบอกเขาเลยอะว่าผมชอบเล่นอะไร ของเล่นเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะพี่นะขออุ้ย พูดปุ๊บมาปั๊บเลย นี่โชติครับแฟนผม
สวัสดีค่ะพี่เนตสวัสดีค่ะพี่นุ
ดีจ้า
สวัสดีค่ะ อ๋อน้องโชตินี่เอง แก จีบผู้หญิงในหมู่บ้านเรากันเองเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมพี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลยฮะ
ฮะ เนตไม่รู้เรื่องเหรอ โอ้ โห เยี่ยมทำไงอ่ะสอนหน่อยดิ
ไอ้นก
คือพี่นุพี่เนตครับตะกี้บอกว่ามีธุระสำคัญไม่ใช่เหรอครับชั้น2เชิญเลยครับ ยุ่งงานยุ่งมากไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อ เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวพี่ต้องขอตัวก่อนนะคะยังไงตามสบายนะคะ
อะไรอ่ะ
ไป
เชิญครับเชิญครับ เชิญครับเชิญครับนั่งก่อนเลยครับ กินอะไรไหมยังไงโทษ
กินแล้ว
เอาอะไรไหมเดี๋ยวลองไปอีกมาก
ทงว่ามีกึ่งสำเร็จรูปของพี่มันหมดพี่หิวพี่ไม่มีอะไรกินพี่ก็เลย ขอยืมอมยิ้มแก อมยิ้มจุ๊บๆสองอันนี่ เห็นว่าแกมีสองอันมีแหวนอันนึงกับมีคาถาเสกปิ้วๆอันนึงพี่อมอันนึงนะแกเอาอันไหนอ่ะ
หนู นี่ บอกกี่ครั้งแล้วว่าธงอ่ะมันชอบแฮร์รี่พอตเตอร์มันก็ต้องอยากได้แบบคาถาสิคะจะได้อมไปเสกไปได้ไง
Expecto Patronum ไป Expecto ประตูน้ำปี
โอ้โหพี่
Expecto
ตลกนะเนี่ยไปหัดเอาของเล่นพวกนี้มาจากไหนเนี่ยเด็กๆเขาเล่นกันไม่กินกันแล้วเนี่ยพี่ของอย่างเงี้ยไปเถอะไปไหนก็ไป
อ๋อ โอเคเดี๋ยวงั้นพี่ขอตัวก่อนนะไปนุ
ครับ
เดี๋ยวนี่อันนี้เลย พอดีเมื่อกี้พี่ไปแล้วพี่เห็นพี่ยืมอ่านหน่อยดีการ์ตูนนี่เล่ม23 24พี่ยังอ่านไม่จบ ได้ปะ เดี๋ยวแล้วก็นี่ด้วย ลิ้นเป่า น้องลิ้นเป่าตอนนี้กำลังฮิตเลยพี่จะยืมไปอ่านแป๊บนึง
หนู
คือไปอยู่เป็นเพื่อน
นี่หนูบอกกี่ทีแล้วว่าหลินเปาตัวนี้ธงมันห่วงมากนี่เอาคืนธงไปเดี๋ยวก็ตีให้หรอกนี่
แต่ว่ามันกำลังฮิตเลย
นี่เล่นตัวนี้ดีกว่าธงมันเบื่อแล้วน้องเคท
อ๋อเคทบาร์บี้
เป็นเพื่อนกับบายบาย
Hi เคท Come on Barbie let's go party
อ่ะเย่
เตะขา Come on Barbie let's go party เตะขา
พี่นุพี่เนต
โอ้โหฉีกขาได้ด้วย
พี่นุพี่เนต ขำอะไรโชด
ฉีกขา
มึงไม่ได้เล่นตุ๊กตาซะหน่อย
เล่นก็ไม่เห็นแปลกเลย
ใครบอกเล่นตุ๊กตาของเงี้ยเด็กๆเขาเล่นกันพองไม่ได้เล่นไม่เคยเล่นเลยไม่เคยจับไม่เคยแตะเลย
ธงก็เห็นอยู่ว่าเนี่ยน้องโชติเขาไม่ได้รังเกียจแกเลยอะแล้วแกจะไปกลัวมัวรักษาฟอร์มอยู่ทำไมแล้วทำไมไม่เปิดเผยตัวตนของแกออกมาแกจะได้คบกันยืดๆ
ใช่น่ารักดีออกเนอะเด็กน้อย
และที่สำคัญไปกว่านั้นครับมันไม่ได้มีแค่นี้มันมีไอ้นี่ด้วยทาดา
เฮ้ยพี่โน่
ก็ไม่ดู ดูบีดูบีดู Where are you?
พอเลยพอเลยพอให้หมดเก็บให้หมดเลย ไม่เอาแล้ว จำไว้เลยนะ
ดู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  มันเห่าได้ด้วยเห่าได้ด้วย นี่ทางระบายลม ระบายลม เจ้าโจนี่
ไม่ยอมตบใช่ไหม ไม่เหลือแล้วชาติที่สามมา
ช่วยด้วย
นี่ก็อีกตัวนึงเลย
คู่รักชักศอกของเธอ